สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการของเข้าบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับเป็นคลิป ปีใหม่นะครับ เป็น คลิปรีวิวของเข้าบ้านกันในวันปีใหม่นะครับ เป็น งานกล่องสุ่มซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะวันนี้ผมไปที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กมา แล้วก็ ไปสุ่มพวกกล่องสุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นกระแสที่คนเล่นกันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีมีบางชุดนะครับ เป็นชุดที่ฉลองปีใหม่ ด้วยนะครับ ก็มาทั้งหมดสามลายนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากผมเลยอยากรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันปีใหม่นี้ ก็ลายแรกนะครับเป็นลาย กล่องสุ่มนะครับ จากประเทศจีนนะครับ ชื่อ ลายว่า Rihio นะครับ Cute but not weak ก็คือเป็นลายสัตว์ผสมกับหุ่นยนต์นะครับ ที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าคอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนกับเอาสัตว์ต่างๆนะครับ มาขับหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่สำเร็จรูปมานะครับ คือเป็นการต่อคล้ายๆต่อกันผ้านะครับ แล้วราคาเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากคือราคากล่องละสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ เป็นการสุ่ม ซึ่งจะมีทั้งหมดหก character นะครับ ศูนย์หนึ่งเป็นเสือ ศูนย์สองเป็นก็อดซิลล่านะครับ ศูนย์สามเป็นหมู ศูนย์สี่เป็นน้องหมาชิบะนะครับ ศูนย์ห้าเป็นน้องเพนกวินนะครับ แล้วก็ศูนย์หกเป็นหนูแฮมสเตอร์ แล้วก็มันจะมีตัว secret นะครับ เป็น น้องเสือดำนะครับ เป็นเกาะสีดำ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้สุ่มมาทั้งหมดสองกล่องนะครับ แล้วก็ได้เป็นตามนี้เลย ตัวแรกนะครับศูนย์หนึ่ง นี่ครับ ผมว่ามันคุ้มค่ามาก เพราะว่ามัน เป็นกล่องสุ่มที่ราคาสามร้อยแปดสิบบาทต่อกล่องนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมันคือ กันผ้าหรือหุ่นยนต์ที่มันสามารถต่อออกมาเป็นตัวได้ แล้วก็ขยับชิ้นส่วนต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาเจ้าสัตว์ตัวต่างๆเนี่ยเข้าไปขับในนี้ได้เลยอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นน้องเสือเป็นตัวแรกที่ผมได้นะครับ เป็นรุ่นศูนย์หนึ่งนะครับ เขามันเนี่ยซึ่งมันเท่มากๆนะครับ แล้วก็ ตัวหุ่นเนี่ยก็สามารถขยับได้นะครับ ขยับข้อต่อต่างๆได้แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าน้องเสือเนี่ยก็คือหุ่นยนต์เนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆตัวเสือนะครับ ก็มีการมีส่วนหัวมีส่วนห้องคนขับ แล้วก็ส่วนแขนต่างๆที่ขยับได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นในคอนเซ็ปต์ที่แบบเป็นหุ่นยนต์ที่ขับตัว jetpack นะครับ ที่มี jetpack อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็แข็งแรงนะครับ ข้อต่อต่างๆเนี่ยแข็งแรงเลย แล้วก็ยืนได้มั่นคงมากๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมว่าผมชอบที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเห็นมานะครับพอดีผมไปดูที่ร้านมันมีตัวมันมีตัวอย่างให้โชว์นะครับ อ๋อนี่ผมสุ่มมาจากร้านคนับบล็อกนะครับ ก็จะเป็นร้านที่มีหน้าร้านแล้วก็มีตู้กดอยู่ตามห้างเซ็นทรัลนะครับ ลองเข้าไปดูในเพจเขาได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชิบะนะครับ เป็นหมาชิบะ ซึ่งผมก็เคยชอบหมาชิบะอยู่แล้ว แล้วก็ ทำออกมาได้เท่มากๆ เพราะว่าตัวหุ่นมันเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นรถได้นะครับ ก็คือตัวล้อเนี่ยมันสามารถพาไปเป็นรถได้ แล้วก็ขยับออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนขาหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็มีแขนนะครับ จับเนี่ย สามารถจับอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็คล้ายๆกันผ้าเลยครับ แต่ผมว่ามันคุ้มค่าที่แบบราคามันค่อนข้าง ถูกครับ สามร้อยแปดสิบ บาท แต่เราได้งานที่แบบโอเคมากๆครับ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นลายที่น่าสนใจครับ ก็เพื่อนๆลองไปหาสุ่มกันดูนะครับ จากร้านอัน คณะบ็อกนะครับ เขามีทั้งซื้อทางเพจแล้วก็ไปกดตามตู้นะครับ อันนี้ก็เป็น กล่องสุ่ม ลายหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆนะครับ สวยมากๆเลย อันต่อไปครับ เราต้องไม่ลืมคอนเซปต์เราครับ เราเป็นสายวันพีซก็อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะครับ วันวันพีซนะครับ ในธีมเหมือนเป็นอาหารจีนนะครับ เพราะว่ามันใกล้ใกล้ตรุษจีนแล้วก็เลยทำออกมาเป็นชุดนี้นะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยผมสุ่มกล่องเดียวแล้วผมอยากได้ลูฟี่แล้วผมก็ได้ลูฟี่มาเลยนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดมีเป็นลูฟี่มี ละมีเยอะครับลูฟี่โซโล จินเบคือครบลูกเรือเลย แล้วก็รวมทั้งมีเรือเรือซันนี่ด้วยจริงๆเรือซันนี่ก็ น่าจะหายากเพราะว่าน่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นตัว secret นะครับตัวนี้ ก็ ส่วนตัว figure เนี่ยก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ สเกลเนี่ยใกล้เคียงกับ ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับ อาจจะตัวใหญ่กว่าหน่อยนึง ส่วนลูฟี่เนี่ยก็เป็น ลูฟี่ที่นั่งอยู่บนจานอาหารนะครับ ก็คือคอนเซปต์เขาเป็นเหมือน อาหารจีนนะครับ ผมลองใช้ Google Translate ตรงนี้มันเขียนว่า Chinese จะอ่า Chinese food นะครับ เป็นอาหารจีนนะครับ แล้วก็อีกความพิเศษหนึ่งก็คือ ใต้ใต้ฐานเขาเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นตาปั๊มนะครับ คือเราสามารถไปปั๊มได้ก็จะออกมาเป็นรูป อันนี้เป็นรูปสัญลักษณ์ของลูฟี่นะครับ ก็ค่อนข้าง สวยเลยทีเดียวนะครับ ตัวละครทำออกมาแล้วก็จะมีฐานมาให้นะครับ ตั้งออกมาเป็นแบบนี้ อย่างนี้ครับ โอเคครับ ก็ เป็นอีกลายหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับแฟนแฟนวันพีซนะครับ เพราะว่า วันพีซเองก็ออกกล่องสุ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งที่ co กับทางไมไมตี้แจ็คครับ ที่เป็นครึ่งกะโหลก ครึ่งคนนะครับ ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ตัวนี้เพิ่งออกมานะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเป็นลายกล่องสุ่มที่กำลังได้รับความนิยมมากๆครับ ในกลุ่มของคนที่เล่นกล่องสุ่มนะครับ มันคือลาย Pop Mart นะครับ ที ยี่สิบเอ็ด Chinese New Year นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ฉลองทั้งปีใหม่ทั่วไปแล้วก็เป็นปีใหม่ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยก็คือเป็น เอาตัวละครจาก ในค่ายของทาง Pop Mart นะครับ ถ้าเพื่อนๆลอง search ดูครับ ทาง Pop Mart เนี่ยก็คือเป็น ค่ายที่ทำกล่องสุ่มออกมาเยอะมากนะครับ คือเอาตัวละครทุกอย่างของ Pop Mart เนี่ยมาทำในคอนเซปต์ของปีกระต่ายนะครับ ก็คือเป็นปีหน้าที่เราก็จะเข้าเข้าปีใหม่กันเนี่ยครับ ก็จะเริ่มแต่มอลลี่นะครับ ตัวแบ็ค ต่างๆเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วก็มีลาตัวที่ผมรู้จักก็เป็นลาบูบู สกาวแพนด้า น้องคลายนะครับ แล้วก็ น้องฮิโรโนะน้องดีมูนะครับ น้องฮาชิปูปูอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำออกมาในคอนเซปต์ของปีกระต่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับมันเพิ่งวางขายมาเมื่อวันที่สามสิบนะครับ แล้วคนก็แย่งกันหาซื้อมากๆ เพราะว่า มันจะมีบางบางตัวที่เขาชอบกัน แล้วก็จะหาซื้อกันในราคาที่มันค่อนข้างสูงกว่าราคากล่องคือกล่องนึงเนี่ย มันจะราคาประมาณสามร้อยแปดสิบบาทนะครับสามร้อยหกสิบถึงสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ แต่มันจะมีบางตัวพอเข้ามาขายขาย resale เนี่ยก็จะค่อนข้างแพงเลยโดยเฉพาะน้องน้องดีมูเนี่ย ก็ราคาแพงมากหลักพันนะครับณวันที่ผมถ่ายเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ น้องละอ่า อ่าฮิโรโนะก็แพงครับ แล้วก็มอลลี่อะไรเงี้ยครับ คนก็จะเล่นกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไปสุ่มมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมอยากได้สองตัวในชุดนี้ ซึ่งเป็นตัวแพงก็คือน้องดีมูกับน้อง ฮิโรโนะนะครับ ซึ่งไปวันนี้ไปสุ่มมาเยอะมาก แล้วก็ได้ตัวที่ไม่อยากได้เนี่ยเยอะมาก แต่ว่าก็ใช้ที่ว่าเราก็ขายขายต่อกันในเพจนะครับ ให้ราคาที่แบบ ไม่ไม่หนีจากราคาเปิดกล่องมากนะครับ ก็แบ่งให้เพื่อนๆที่เขาอยากได้ตัวอื่นที่เราไม่อยากได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย สองกล่องเนี้ยครับเป็น สองกล่องที่ผมลองเปิดแล้วแหละ คือจริงๆอ่ะคือไปเปิดที่ที่หน้าร้านมา แล้วก็ได้ตัวที่เราอยากได้นะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่น่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกล่องแรกกันเลยนะครับ ซึ่งพวกกล่องสุ่มนะครับ ถ้าเพื่อนๆเริ่มเริ่มเริ่มสนใจเนี่ย คือกล่องสุ่มเนี่ยเราสามารถเปิดออกมาแล้วก็ดูการ์ดได้เลยว่ามันเป็นตัวอะไร เราจะไม่ต้องไปเราจะได้ไม่ต้องไปแกะตัวข้างในนะครับ เพื่อแบบอ่าเราไม่ชอบเราจะขายต่อได้นะครับ อันนี้ครับเป็นน้องฮิโรโนะนะครับ มาในชุดกระต่าย ซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมว่าเออมันมันเป็นงาน art toy ที่สวยดีนะครับ ก็การ์ดเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยก็จะ มาอยู่ในถุงอีกทีนึง ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ถ้ามันเราได้ตัวที่เราไม่อยากได้เนี่ย เราสามารถแบบเรายังไม่แกะถุงเนี้ยแล้วก็ไปขายต่อได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองแกะให้เพื่อนๆดูเลย ก็โอ้ ออกมาแล้วครับ ก็น้องฮิโรโนะนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ งานงานกล่องสุ่มเขาก็จะทำมาจาก อ่าถ้าไม่เป็น พี วี ซี ก็เป็นงานเรซินนะครับ ซึ่ง เสน่ห์ของมันเนี่ยก็คือเป็นการสุ่มว่าเราจะได้ตัวอะไรว่าเป็นตัวที่เราอยากได้หรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการดีไซน์ตัวละครเนี่ยก็เป็นออกออกเป็นงาน art นะครับ แล้วก็การลงสีต่างๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ในสเกลที่สะสมง่ายนะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้องฮิโรโนะนะครับ น่ารักมากๆเลยก็คือใส่ชุดกระต่ายนะครับ เป็นปีกระต่าย สงสัยถ้าเริ่มเปิดตรงนี้คงต้องซื้อทุกปีแล้วครับ รอปีหน้าน่าจะเป็นเป็นปีมังกรนะครับ ก็ทำออกมาได้น่ารักมากๆนะครับ น้องฮิโรโนะครับ จะวางตรงนี้นะครับ ส่วนน้องตัวต่อไป ตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากที่จะได้ที่สุดในชุดนี้แล้วนะครับ ซึ่ง <laughs> ต้องยอมไปเปิดเยอะมากเพื่อจะได้นะครับ เพราะว่าดวงไม่ค่อยดีนะครับ นั่นก็คือนะครับ น้อง ดีมูนั่นเองนะครับ คือผมว่าน้องดีมูเนี่ยมันมันมัน character ของ Pop Mart ที่น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ดูไม่แบบ ดูไม่ผู้หญิงเกินไป ผู้ชายยังเก็บสะสมได้ครับ ก็วันนี้ที่ไปที่ไปเปิดมาก็เจอพี่ๆผู้ชายที่เปิดด้วยกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ พี่ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ คือมันคืองานกล่องสุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นการแบบผู้หญิงผู้ชายอ่ะสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ คือผมจะเจอเยอะมากคือเป็นคู่แฟนกันอย่างเงี้ยเขาก็ไปเปิดด้วยกันเนี่ยครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมว่า ดีมากๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นของเล่นเนาะ คือเล่นได้ทั้ง ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ก็คือเล่นคู่กันได้ ส่วนน้องดีโม่ที่ผมได้มาเนี่ยค่อนข้าง detail ค่อนข้างเยอะนะครับ มีฉากมาให้ด้วย ก็จะเป็นฉากต้นไม้นะครับ แล้วก็มีน้องกระต่ายตัวเล็กๆให้นะครับ ส่วนตัวน้องเขาก็จะอยู่ในถุงเช่นเดิม แกะน้องออกมาก็จะเป็น นี่ครับ โอ้ น้องดีมูนะครับ ก็จะเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ใส่ชุดสีชมพูแล้วก็มีหัวเนี่ยเป็นเหมือนผมเนี่ยเป็นทรงแบบกระต่ายนะครับ ก็น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแกะฉากให้ดู โอเคครับ เขาก็จะมีฉากของเขาอยู่อย่างนี้ แล้วก็ อุ้มกระต่าย อย่างนี้ครับ ก็ ค่อนข้างน่ารักเลย ครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่คนหาซื้อกันเยอะมากครับ น้องดีมูเพราะว่าคนเล่นดีมูเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วตัวละครพวกนี้ทั้งฮิโรโนะทั้งดีมูแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยก็ออกมาหลายหลายลายหลาย ซีรีส์มากแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดพิเศษที่รวมมาของ Pop Mart นะครับ ก็เป็นคลิปรีวิวแบบเร็วๆนะครับสำหรับวันปีใหม่นี้ อาจจะไม่ได้รีวิวตัวอะไรหนักๆนะครับ เพราะว่าบางตัวก็คือ pre-order ไปแล้วยังไม่ได้นะครับ ทั้งงานปั้นอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ดูกันมาตลอดครับ ปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่ ช่องของผมก็ทำคลิปออกมาค่อนข้าง เยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากครับ ก็เพื่อนๆที่รอติดตามก็ช่วยอดทนกันหน่อยนะครับ ก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาดูคลิปผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ จากเทียบจากปีก่อนๆนะ ก็ฝากขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้กันนะครับ แล้วก็คลิปผ่านๆมานะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ทุกประการนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เป็นโควิดกันนะครับ แล้วก็ ขอให้มีความสุขกับทุกๆวันเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปอะไรที่น่าสนใจก็จะได้รับชมกันอีกนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ ไว้คุยกันใหม่นะครับ ไว้พบกันครับ สวัสดีครับ